ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ นิวโจนจโกพูดถึงสเปคของผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ลิเวอร์พูลต้องการในซัมเมอร์นี้ ถ้าคุณเป็นมิดฟิลด์ที่มีอายุไม่เกิน 26 ปี และเคยเล่นฟุตบอลลีกสูงสุดในยุโรปมาแล้วในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา พวกเขาเหล่านั้นก็มีโอกาสพอสมควรที่จะกำลังตกเป็นเป้าหมายของสโมสรลิเวอร์พูลหรือถูกเอามาเชื่อมโยงกับพวกเขาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ แต่ถ้าผู้เล่นยังไม่เคยลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอในลีกสูงสุด มันก็มีโอกาสน้อยมากเช่นกัน เมสันเมาท์ มาตุส นูเนส คอนเนอร์ กาลาเกอร์ อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ มอยเซส ไกเซโด เชิญคุปไมเนอร์ เยสเปอร์ ลินเดรอม ยูริติรมอง เดแคนไรช์ เจคอบ แรมซี่ นิโคโล บาเลล่า กาบี้ รูเบน เนเวส และกาบี้ เวกา ทุกคนล้วนแล้วแต่ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลแบบรายวัน แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ข่าวในแต่ละวันเท่านั้น แน่นอนว่าผู้เล่นเหล่านี้อยู่ในความสนใจและเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจ แต่ขั้นตอนสุดท้ายนั้นอาจจะขึ้นอยู่กับโอกาสที่พวกเขาจะจบท็อปโฟร์ได้ด้วยหรือไม่ และผู้เล่นรายนั้นมีสโมสรที่เป็นคู่แข่งในการคว้าตัวพวกเขาเป็นอย่างไรด้วยเช่นกัน และมันจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ต่อเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง เบนจาคอบจากคอร์ตออฟไซด์รายงานว่ามีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มาร่วมทีมได้มากกว่ามอยเซสไกเซโดในช่วงซัมเมอร์นี้ แม็กอลิสเตอร์มีความต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแล้วหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ และเชื่อว่าเขาจะรับข้อเสนอจากทีมชั้นนำมากมาย ในหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูล ทั้งนี้หงส์แดงเองก็ให้ความสนใจในตัวของเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างไกเซโด และเคยทำการสอบถามเกี่ยวกับการย้ายทีมของเขามาแล้วในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ไบรตันยืนยันว่าไม่ต้องการขายเขาในเวลานั้น และถ้าขายค่าตัวก็จะมากกว่า 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ฝ่ายเบโซโรโมโนเชื่อว่าฟาบิโอ คาร์วัลโญแนวรุกวัย 20 ปีเตรียมที่จะอำลาทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลกำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการปล่อยตัวคาร์วัลโญออกจากทีมพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่จะต้องเป็นไปในรูปแบบยืมตัวเพียงเท่านั้น เนื่องจากเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมยังคงมองว่าเขายังคงเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ แต่ไม่สามารถมีพื้นที่และโอกาสให้ลงเล่นได้อย่างต่อเนื่องสำหรับในฤดูกาลแรกของเขากับสโมสร ก่อนหน้านี้หงส์แดงเคยได้รับข้อเสนอในการขอยืมตัวคาร์วัลโญจากทีมมากมายในพรีเมียร์ลีกในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่คล็อปไม่ต้องการจะสูญเสียกำลังของทีมไป แต่ซัมเมอร์นี้น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สโมสรจะมองหาทีมที่มีความเหมาะสมกับเขาเพื่อย้ายไปลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลหน้า นิวโจนจากโกพูดถึงความเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับแรนกราเวนเบิร์ชมิดฟิลด์จากบาเยิร์นมิวนิกในเวลานี้ และเชื่อว่าหงส์แดงจะนำเข้าผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางมากถึง 3-4 คนเลยในซัมเมอร์นี้ ดูเหมือนว่าไรอันกราเวนเบิร์ชต้องการอยากที่จะย้ายมาอย่างเมอร์ซีไซด์ความสนใจในตัวของกราเวนเบิร์ชที่ลิเวอร์พูลมีนั้น ตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นดาวรุ่งที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วล่ะ เป็นที่เข้าใจกันว่ากราเวนเบิร์ชนั้นกำลังมีความคิดที่จะเอ็นเอียงไปสู่แนวคิดของการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในซัมเมอร์นี้ และราเฟล พีเมนตาเอเย่นของผู้เล่นได้เริ่มประสานงานกับสโมสรที่มีความสนใจในตัวของนักเตะไปบ้างแล้ว ซึ่งมีเพียงไม่กี่รายและหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามเรื่องนี้คำพูดของบาเยิร์นคือพวกเขาไม่ต้องการขายนักเตะในซัมเมอร์นี้ และโทมัสทูเคิลเป็นแฟนตัวยงของเขา และกราเวนเบิร์ชก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมบาเยิร์นในอนาคตข้างหน้าจากนี้ แน่นอนว่าความสนใจของลิเวอร์พูลที่มีต่อกราเวนเบิร์ชนั้นเป็นเรื่องจริง เมื่อจูดเบลลิงแฮมไม่อยู่ในตัวเลือกอีกต่อไปแล้ว หงส์แดงกำลังมองหาการเซ็นสัญญาคนสำคัญอย่างน้อย 3 คน และอาจจะถึง 4 คนในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งกองกลางของพวกเขา รุ่นน้องผม ฟาร์ดบอกกราเวนเบิร์ชเก่งกว่าจูดทุกทาง ราเฟล ฟานเดอร์ฟาร์ตตำนานลูกหนังดัชออกโรงหนุนหลังแข้งรุ่นน้องจากโรงเรียนอาแจ็กซ์อย่างไรอันกราเวนเบิร์ชว่าเก่งกว่าจูดเบลลิงแฮมทุกกระบวนท่า หลังมีข่าวกำลังได้รับความสนใจจากหงส์แดงลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลตัดสินใจถอนตัวจากการไล่ล่าตัวเบลลิงแฮมวอร์คิดของดอร์ทมุนด์เนื่องจากไม่สู้ค่าตัวที่แพงระดับ100 ล้านปอนด์โดยจะหันไปมองมิดฟิลด์รายอื่นที่ค่าตัวสมเหตุสมผล ซึ่งหนึ่งในนั้นปรากฏชื่อกราเวนเบิร์ชที่ตอนนี้ค้าแข้งอยู่บาเยิร์นมิวนิกรวมอยู่ด้วย ดาวรุ่งวัย 20 ปีมีข่าวว่าได้เริ่มมีการพูดคุยกับทางลิเวอร์พูลแล้ว หลังชีวิตค้าแข้งในถิ่นอาริอันส์อารีนามีปัญหา โอกาสลงสนามมีจำกัด ล่าสุดฟันเดอร์ฟาร์ดออกมาหนุนหลังรุ่นน้องว่าจะมีอนาคตที่สดใส จะเติบโตขึ้นไปเก่งกาจกว่าเบลลิงแฮมอย่างแน่นอน สิ่งที่ผมคิดว่าแตกต่างกันอย่างมากระหว่างทั้งสองคนก็คือเบลลิงแฮมเล่นให้กับสโมสรระดับต่ำกว่าอย่างสม่ำเสมอ ผมคิดว่ากราเวนเบิร์ชดีกว่าเขาในทุกๆทาง โดยเฉพาะร่างกาย ฟาร์ดกล่าวกับซิโก้สปอร์ต คุณรู้ไหมว่าอะไรสำคัญที่สุดเมื่อคุณย้ายสโมสร มันอยู่ที่ช่วง 2 สัปดาห์แรก คุณต้องแสดงให้เห็นในการซ้อมทุกครั้ง ทุกเกมจากการซ้อมว่านี่คือการซ้อมที่สมเหตุสมผล มันจะดีกว่าสำหรับกราเวนเบิร์ชที่จะย้ายกลับไปอาแจ็กซ์แบบยืมตัว เพื่อให้เขาได้เริ่มเล่นฟุตบอลอีกครั้ง เจคอบ สไตเบิร์กสายข่าวจากเชลซีของเดอะการ์เดียนยืนยันด้วยตัวเองเลยว่า ตอนนี้ดูมีแนวโน้มมากขึ้นที่เมสันเมาท์จะย้ายออกจากทีมเชลซี และไปเข้าร่วมทีมกับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ Breaking ฟาบริโซ โรมาโนจากคอร์ตออฟไซด์รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลเตรียมที่จะส่งตัวแทนของพวกเขาเพื่อเข้าไปพูดคุยกับเอเย่นต์ส่วนตัวของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ในเร็วๆนี้ และคาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าจากนี้ เอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอโคยืนยันในการฝึกซ้อมในวันนี้ไม่มีอีบูโกนาเต้ โจโกเมส รวมไปถึงนาบีเกตาและอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนด้วย ลิเวอร์พูลเอโครายงานว่าสาเหตุที่อิบราฮิมาโกนาเต้และโจโกเมสไม่ได้อยู่ในการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมลิเวอร์พูลในวันนี้ไม่ใช่ว่าทั้งคู่ได้รับบาดเจ็บพวกเขายังคงอยู่ในศูนย์ฝึกซ้อมของ AXA Training Center แต่อยู่ในโปรแกรมฟิตเนสของแต่ละคนเพื่อทำการฟื้นฟูร่างกาย โกเมสมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยและต้องเข้าสู่โปรแกรมฟื้นตัวในส่วนของเขาส่วนอีบูกอนาเต้เพิ่งจะกรำศึกหนักมาเมื่อวันจันทร์โค้ชฟิตเนสจึงให้เขามีโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายเพียงเท่านั้น ฟาบริโซ โรมาโนยืนยันลิเวอร์พูลกำลังเตรียมมองหาผู้รักษาประตูมือ2คนใหม่ในซัมเมอร์นี้ควีวินเคลเฮอร์นายทวารมือ2ของทีมหงส์แดงได้แจ้งกับทางสโมสรแล้วว่าเขาต้องการอยากที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาต้องการลงเล่นให้มากขึ้นและอยากที่จะเป็นมือหนึ่งของทีมไม่อยากที่จะนั่งทนเป็นสำรองอีกต่อไป และนั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลต้องมองหาผู้รักษาประตูมือ2คนใหม่ที่จะเข้ามาช่วยเหลืองานของอลิสันเบเกอร์ในฤดูกาลหน้าเช่นกัน มีรายงานระบุว่าผู้เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กและเซนเตอร์ฮาล์ฟก็จะเป็นอีก2ตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลกำลังมองหานักเตะรายใหม่เข้ามาสู่ทีมในหน้าร้อนนี้เหมือนกัน มิดฟิลด์เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพในซัมเมอร์ผู้รักษาประตูมือ2ก็ต้องหาใหม่ฟูลแบ็กก็กำลังดูใหม่อีกเซนเตอร์ฮาล์ฟใหม่อย่างน้อย1คนนี่ถ้าเสริมแนวรุกเพิ่มอีกก็น่าจะต้องซื้อผู้เล่นใหม่ครบตำแหน่งในสนามแล้วนะทีนี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลรับรายได้เป็นเงินจำนวน120ล้านยูโรจากการผ่านเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้ว นับว่าเป็นสโมสรที่ได้รับเงินปันผลจากยูฟ่ามากที่สุดในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ยืนยันโดยองค์กรปกครองของฟุตบอลยุโรปยูฟ่าหลังจากการเผยแพร่รายงานทางการเงินล่าสุดของพวกเขา ความสำเร็จของหงส์แดงทำให้พวกเขาอยู่บนสุดของตารางเมื่อมาถึงสโมสรในอังกฤษสวิตดัมเบิลผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินฟุตบอลนำเสนอตัวเลขที่แสดงให้เห็นว่าสำหรับการผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกหงส์แดงได้รับเงิน 15.6 ล้านยูโรและจากนั้นได้รับ 2.8 ล้านยูโรสำหรับการชนะในแต่ละรอบแบ่งกลุ่ม ชัยชนะเหล่านั้นทำให้สโมสรได้รับเงิน 16.8 ล้านยูโร ความสำเร็จในรอบแบ่งกลุ่มและรอบคัดเลือกรอบ 16 ทีมสุดท้ายจากนั้นเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศนำมาซึ่งเงินรางวัลรวม 66.3 ล้านยูโรสำหรับลิเวอร์พูล นั่นเป็นตัวเลข 2 เท่าของรายรับของเชลซีและสูงกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้รับประมาณ 22 ล้านยูโร สื่อเยอรมันเผยสถานการณ์ในแคมป์ฝึกซ้อมไบเยิร์นมิวนิกของอดีตดาวยิงลิเวอร์พูลหลังเหตุทำร้ายร่างกายเพื่อนร่วมทีมฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวของสกายสปอร์ตเยอรมันเปิดเผยสถานการณ์ซาดิโอมาเน่กองหน้าชาวเซเนกัลอดีตนักเตะลิเวอร์พูลภายในทีมไบเยิร์นมิวนิกหลังเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายเพื่อนร่วมทีมเมื่อสัปดาห์ก่อน เรียกได้ว่าเป็นข่าวดังพอสมควรเลยทีเดียวกับการลงไม้ลงมือกัน ระหว่างเพื่อนร่วมทีมเสือใต้ซาดิโอมาเน่และลีรอยซาเน่ถึงขั้นที่สตาร์ชาวเยอรมันปากแตก หลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พวกเขาบุกไปโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้อัด 3-0 เมื่อกลางสัปดาห์ก่อน แม้ล่าสุดทางสโมสรจะออกมาลงดาบกับมาเน่ต่อเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วด้วยการแบนห้ามลงสนามและปรับเงิน แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ภายในทีมจะยังไม่ดีขึ้น ล่าสุดฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กรายงานถึงบรรยากาศในแคมป์เสือใต้ว่า ตอนนี้ดูเหมือนมันคงยากที่จะประสานกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง นักเตะบาเยิร์นมิวนิกหลายคนตีตัวออกห่างจากมาเน่ แม้ว่าจะต้องทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน แต่มันเห็นได้ชัดเจนถึงสิ่งที่คนอื่นปฏิบัติต่อเขา ทูเคิลเองก็คงไม่ปล่อยให้สถานการณ์ในทีมตึงเครียดอยู่แบบนี้ ซึ่งทางออกที่ดูจะเป็นไปได้มากที่สุด ก็คือการปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ และแน่นอนว่าบอร์ดบริหารเองก็ยินดีจะทำเช่นนั้น หลุยส์ ซาฮาอดีตแข้งชาวฝรั่งเศสแนะนำให้ทีมพรีเมียร์ลีกพิจารณาคว้าตัวซาดิโอมาเน่หากบาเยิร์นมิวนิกยอมปล่อยตัว แข้งชาวเซเนกัลเคยโลดแล่นบนพรีเมียร์ลีกเป็นเวลาถึง 8 ปีกับเซาท์แฮมป์ตันและลิเวอร์พูล โดยทำไปทั้งสิ้น 111 ประตูกับ 47 แอสซิสต์จากการลงสนาม 263 นัด ดาวเตะวัย 31 เพิ่งย้ายไปอยู่กับเสือใต้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ดูเหมือนว่าช่วงเวลาที่แคว้นบาวาเรียของเขาอาจไม่ยาวนานอย่างที่คิด หลังมีกรณีฟาดปากกับลีรอยซาเน่ คาดกันว่าบาเยิร์นเตรียมปล่อยมาเน่ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งซาฮามองว่าทีมพรีเมียร์ลีกควรพิจารณาดึงแข้งรายนี้กลับมาวาดลวดลายในแดนผู้ดีอีกครั้ง หากบาเยิร์นปล่อยตัวมาเน่ผมคิดว่าทีมพรีเมียร์ลีกควรพิจารณาคว้าตัวเขา เขากล่าวกับ DAZN Bet เขาเป็นหนึ่งในนักเตะท็อป 10 ของโลก เขาเป็นส่วนเพิ่มเติมที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกทีมในพรีเมียร์ลีกยกเว้นแมนยูไนเต็ดเพราะเขาเล่นให้ลิเวอร์พูลมาตั้งหลายปี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ